เซนส์ผู้หญิงแค่หนูเห็นแค่แวบเดียวหนูก็รู้แล้วว่าอีนี่แหละ คือผู้หญิงจีนปกติเขาเป็นแบบนี้หรอ ปกติกี่โมง หนูทะเลาะกับแฟนจนเดินร้องไห้ออกมาจากโรงพยาบาล สาเหตุคงเป็นเพราะมีผู้หญิงคนนี้เข้ามามั้งคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนที่แล้ว ตอนนั้นช่วงอากาศเปลี่ยนจากหน้าฝนไปเป็นหน้าหนาว มันจะทำให้คนป่วยง่าย เพราะเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ซึ่งมันทำให้ลุงป่วย คือหนูจะติดปากชอบเรียกแฟนว่าลุง คือจริงๆแฟนหนูมีหลายชื่อมาก จริงๆแล้วชื่อเขาคือหวงเจียหัว เพื่อนก็จะเรียกเจียหัว เสี่ยวหวง แม่เรียกเป่ยจื่อพ่อเรียกกาหัว ที่พ่อเรียกกาหัวเพราะว่ามันมาจากคำว่าเจียหัว ภาษาหมิ่นหนานเรียกกาหัว เอาเป็นว่าถ้าหนูเผลอเรียกขึ้นมาว่าลุง คือหมายถึงแฟนหนูนะคะ คือสภาพอากาศมันเปลี่ยนจนนางป่วย คือนอนน้อยด้วย ดูดบุหรี่หนักด้วย เลยทำให้เป็นหวัด เจ็บคอ ท้องเสีย แล้วก็เป็นไข้ ไข้ขึ้นสูงตัวร้อนมาก แล้วก็ไอไม่หยุด ตอนแรกก็ไปหาหมอที่คลินิกแถวบ้าน หมอเขาก็ให้ยามาชุดหนึ่ง เขาบอกว่าถ้ากินแล้วไม่หายให้มาให้น้ำเกลือ แล้วก็กินยาแล้วไม่หายจริงๆ ก็ต้องมาให้น้ำเกลือ แล้วที่จีนการให้น้ำเกลือคือให้แบบ สี่ห้ากระปุกในครั้งเดียวอ่ะ คือเขาเหมือนกับให้ยาผ่านการฉีดยาเข้ากระปุกน้ำเกลือด้วย แล้วก็ให้น้ำเกลือเพียวๆด้วย ซึ่งให้น้ำเกลือทีนึงรอไปเลยค่ะ สองสาม ชั่วโมง แล้วไปๆมาๆคือกินยาให้น้ำเกลือแล้ว สาม วันก็ยังไม่หาย จนต้องไปแอดมิดที่โรงพยาบาล หนูกับพ่อแฟนก็จะไปเยี่ยมไปเฝ้าตลอด คือพ่อแฟนทำงานขับรถผ่านแอปตีตี ส่วนแม่แฟนทำงานเป็นรับเหมาคุมแรงงานในโรงงาน ช่วงนั้นแม่แฟนทำงาน ก็เลยจะมีแค่หนูกับพ่อที่ว่าง โรงพยาบาลที่แฟนหนูอยู่ก็จะเป็นโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลประจำตำบล โรงพยาบาลอันไห่ หนึ่งห้องจุคนไข้ได้สามคน มีสามเตียง ซึ่งคนไข้แต่ละตึกแต่ละชั้นแต่ละห้อง เขาก็จะแยกไว้ว่าป่วยคล้ายๆกัน หนูกับพ่อทุกวันก็จะไปเยี่ยมแฟนแต่เช้า ซื้ออาหารเช้าไปกินด้วยกัน เวลาแฟนอยากได้เสื้อผ้าของใช้ในบ้าน หนูก็จะเตรียมไปให้ ตอนเช้าหมอทุกคนเขาก็จะมาเดินตรวจคนไข้ เดินมาพร้อมกันที หกเจ็ด คน แล้วก็จะมีพยาบาลด้วยหนึ่งคน คอยรายงานว่าห้องนี้มีคนไข้ป่วยอะไรบ้าง ชื่ออะไรบ้าง อาการตอนนี้เป็นไงบ้าง มาตรงเวลาเป๊ะๆทุกวัน หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จแฟนหนูก็ต้องกินยา มันเป็นยาแบบขวดเล็กๆ เอาหลอดปักกิน จากนั้นสักพักช่วงบ่ายๆ พยาบาลก็จะเริ่มให้น้ำเกลือ ที่นี่ก็ให้ สามสี่ กระปุกต่อวันเหมือนกัน ช่วงให้น้ำเกลือแฟนหนูก็จะงีบนอนใช่ไหม คนจีนเขาจะชอบงีบนอนกลางวัน หนูกับพ่อก็จะช่วยกันดูว่าน้ำเกลือหมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วก็ต้องกดแจ้งพยาบาล ให้มาเปลี่ยนน้ำเกลือไปเรื่อยๆ หนูก็อยู่เฝ้าจนเย็น จนกินข้าวเย็นด้วยกัน ค่ำๆก็กลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยไปใหม่ แล้ววันต่อมาก็มีผู้หญิงคนนึงตัวเล็กๆ ตัวสูงๆ ดูไม่สบายออกมากๆ เป็นไข้สูง เดินไอมาตลอดทางเลย เป็นผู้ป่วยใหม่ เพิ่งมาวันนี้ อยู่ห้องเดียวกับแฟนหนูเลย แฟนหนูจะอยู่เตียงที่หนึ่ง ติดกับประตู เขาจะอยู่เตียงที่สาม ติดกับห้องน้ำแล้วก็ระเบียง ผู้หญิงที่มาใหม่ มีแม่มาด้วย คอยมาดูแล มาวันแรกเขาก็ปิดม่านคุมเตียง ไม่สุงสิงกับใครเลย จนเหมือนมีไรเดอร์มาส่งของ แฟนหนูก็เลยช่วยบอกแม่ผู้หญิงคนนั้นว่าได้สั่งของอะไรไว้หรือเปล่า มีของมาส่งนะตกเย็นมา หนูก็กินข้าวกับแฟนบนเตียงคนไข้เหมือนทุกวัน จนค่ำๆจนหนูจะกลับบ้านแล้ว เราก็ไม่ได้พูดหรือสุงสิงอะไรกับผู้หญิงเตียงนั้นเลย จนวันต่อมา หนูกับพ่อแฟนก็ซื้อข้าวเช้ามาให้แฟน แต่แฟนหนูอิ่มเรียบร้อยแล้ว เหมือนแม่ของผู้หญิงคนนั้นเขาซื้ออาหารเช้ามาเผื่อแฟนหนูด้วย วันนี้คุยกันเจียวจ้าวแบบสนิทกันเลย เหมือนน่าจะคุยกันมาตลอดทั้งคืน ซึ่งเขาคุยกันเป็นภาษาหมิ่นหนาน ตอนนั้นหนูฟังไม่ออกสักคำเลย ผู้หญิงที่เมื่อวานดูป่วยมากๆ วันนี้ดูสดใสขึ้น เปิดม่านที่เตียงออกแล้ว เขาเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆ สูงๆ หน้าตากลมๆ น่ารักน่ารัก แบบที่ผู้ชายจีนชอบเลย แล้วเสียงแบบเล็กหวานน่ารักมาก คือหนูว่าหนูเป็นคนที่เสียงเล็กแล้ว นี่เล็กกว่าหนูไปอีก หนูก็ได้ยินแต่เสียงเขาคุยกัน หยอกล้อกัน ตลกขบขัน แต่หนูฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำ ได้แต่มองหน้าแฟนแล้วยิ้มเจื่อนๆ เป็นความหมายในๆว่าแปลให้ฟังบ้างพูดอะไรกัน แฟนหนูบอกแค่ว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยเหมือนแฟนหนูเด๊ะๆ ไข้ขึ้นสูง นอนน้อย เจ็บคอ ดูดบุหรี่จัด ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องหนูปีนึง มีคลินิกเสริมความงามเป็นของตัวเองด้วย พวกฉีดผิว ฉีดหน้า อายุแค่นี้หาเงินซื้อบ้านได้หลังนึงแล้ว และเนี่ยเพิ่งออกรถใหม่มา ออดี้คันใหญ่เลย หนูฟังแล้วก็แบบว้าว เก่งจัง เมื่อคืนคุยกันถึงไหนนะ ถึงได้ตื่นมาชมเขาไม่หยุดแบบนี้ หนูก็แค่คิดในใจว่าคนที่เพิ่งเจอกันวันแรกต้องบอกถึงความเก่ง ต้องบอกถึงสิ่งที่ตัวเองมีขนาดนี้ไหม หนูไม่ได้อคติจริงๆนะ แต่น้ำเสียงเล็กๆ และการพยายามทำตัวน่ารักน่ารัก มันน่ารำคาญอะคือผู้หญิงจีนปกติเขาเป็นแบบนี้หรอ ปกติกี่โมง คือสมมติแฟนหนูจะเดินไปดูดบุหรี่ที่ระเบียง ซึ่งก็ต้องผ่านเตียงเขาใช่ไหม ซึ่งเขาก็เป็นคนที่สูบบุหรี่เหมือนกันใช่ไหม แฟนหนูก็จะยื่นบุหรี่ให้เป็นมารยาท ถ้าคนทั่วไปเขาก็จะตอบแค่ว่าไม่เอาหรือขอบคุณ แต่ผู้หญิงคนนี้จะต้องมีคำพูดคำจาแบบว่าเนี่ยล้ำเส้นกันเกินไปแล้วนะ รู้ว่าไม่สบายเจ็บคอยังจะมาชวนดูดบุหรี่อีก คือพูดออกมาเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายก็ไปดูดบุหรี่ด้วยกันอยู่ดี แล้วสักพักก็จะมาขอยืมไฟแช็กด้วยท่าทีและน้ำเสียงน่ารักน่ารัก ดูเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและตกผู้ชายเก่งสุดๆ เซนส์ผู้หญิงแค่หนูเห็นแค่แวบเดียวหนูก็รู้แล้วว่าอีนี่แหละ หนูก็เก็บไว้ในใจนะ ยิ้มแย้มเป็นมิตรเหมือนไม่มีอะไร เขาก็ชวนกันคุยใช่ไหม แฟนหนูก็บอกว่าหนูเป็นคนไทย เขาบอกว่าเขาก็อยากไปเที่ยวไทย ไปเที่ยวไทยต้องใช้เงินเยอะไหม ตะเกียเขาเพิ่งไปเที่ยวเกาหลีมา ใช้เงินหมดไปตั้งเป็นแสนเลย แฟนหนูก็ช่วยพูดให้ว่าเที่ยวไทยประหยัดเงินมาก แล้วแฟนหนูก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยหนูกำลังทำ TikTok นะ มีคลิป mass กำลังมีคนติดตาม แล้วพ่อแฟนที่อยู่กับหนูด้วยอยู่ข้างๆหนู เขาก็อยากรู้อยากเห็น เขาขอดูหนูก็ยื่นให้เขาดู พ่อก็ถ่ายดูว่าหนูทำอะไร พูดอะไรบ้าง ดูแล้วก็ขำ พอหนูยื่นมือถือให้ผู้หญิงคนนั้นดู เขาไม่เลื่อนดูหนูเลยสักคลิป เขาดูแต่คลิปที่หนูถ่ายลุง แล้วก็หัวเราะ คือถึงหนูจะยื่นมือถือให้เขาดูไกลๆ หนูฟังเสียงแล้วหนูจำได้ หนูเป็นคนตัดคลิป หนูรู้ว่าคลิปนั้นมันคืออะไรอะจนวันต่อมาผู้หญิงคนนั้นเขาก็หายดีขึ้นระดับหนึ่งแล้ว อยากกลับบ้านไปสระผม แล้วค่อยกลับมาโรงพยาบาลใหม่ แล้วพอเขากลับมาใหม่ เชื่อไหม เขาใส่เสื้อเปิดไหล่ ใส่โค้ท ใส่แว่นตาสีดำ เดินสะพายกระเป๋า เดินตรงเข้ามาแบบไม่สนใจใครเลย ไม่รู้ด้วยว่าเดินให้ใครมอง คือคนไข้ที่กำลังป่วยอยู่ มันต้องแต่งเต็มยศขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วยังต้องมาเห็น ถ้ามึงจะพยายามขนาดเนี้ย มึงเอาแฟนกูไปเลยก็ได้นะ คือคนไข้ป่วยอยู่ ไม่ต้องแต่งเต็มยศขนาดนี้ก็ได้ไหม ป่วยอยู่ก็สวยได้อะทุกคนมีสิทธิ์ อันนี้หนูอาจจะอคติไปเอง ตกบ่ายมาเขาคงเบื่อ ชวนกันเล่นไพ่ เพราะอยู่โรงพยาบาลก็ทำได้แค่นอนให้น้ำเกลือ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาหลายวัน แฟนหนู พ่อแฟนหนู ผู้หญิงคนนั้น พากันเล่นไพ่บนเตียงคนป่วยนี่แหละ คือเตียงที่สามเตียงผู้หญิงคนนั้น แฟนหนูเขาก็เรียกหนูเอาเก้าอี้มานั่งข้างๆเขา ให้มาดูเขาเล่นไพ่ หนูก็มานั่ง แล้วเหมือนมันต้องจดแต้มว่าใครชนะเท่าไหร่ได้เงินกี่บาทแต่ละตา ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีกระดาษขาดปากกา แฟนหนูเขาก็เลยหันมาถามหนูว่าหนูมีปากกาไหม หนูบอกไม่มีไม่ได้เอามา แล้วเหมือนความที่หนูอยู่เฉยๆ ไม่ได้เล่นไพ่ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกให้หนูไปขอปากกากับพี่พยาบาลให้หน่อย มันขอได้ตรงเคาน์เตอร์หน้าชั้นที่พยาบาลอยู่อะคือหนูเล่นด้วยก็ไม่ได้เล่น มาใช้ให้หนูไปขอปากกาให้ แล้วกูเป็นคนไทยค่ะ ภาษาจีนก็ไม่ได้แข็งแรง แล้วมาใช้คือความเกรงใจหนูสักหน่อยก็ไม่มี มีแต่คะยั้นคะยอให้หนูเดินไปขอปากกา จนแม่ผู้หญิงคนนั้นเห็นก็บอกว่าไม่ต้องหรอก ไม่มีปากกาก็จดในมือถือเอา หนูนึกได้ว่าหนูมี iPad แล้วหนูก็ยื่น iPad ให้พวกเขาจดกันเองเลย หนูโคตรไม่พอใจเลย ตั้งแต่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้ๆแฟนอะมันมีมวลความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเกิดขึ้นอะคือหนูกับแฟนอะยังไม่ได้คบกันจนรู้จักกันดีขนาดนั้น แต่หนูก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาในระดับหนึ่งเลย แต่มันก็น่าหงุดหงิดไง อยู่ๆก็มีผู้หญิงจีนที่เลิศเลอ perfect มาจากไหนก็ไม่รู้ มาทำตัวน่ารักน่ารัก มาทำเสียงน่ารักใส่อยู่ข้างๆอะหนูกลับบ้านเขาก็ได้อยู่ด้วยกัน คุยเรื่องที่หนูไม่ได้ยินด้วย รู้เรื่องที่หนูไม่ได้รู้ด้วย หนูก็นั่งดูเขาเล่นไพ่จนเบื่อ สักพักแม่แฟนก็มาเยี่ยมแฟน เหมือนแม่รู้ว่าหนูอยู่ตรงนี้โคตรไม่มีความสุข แม่ก็เลยพาหนูออกไปกินข้าวอร่อยๆข้างนอก หนูก็อารมณ์ดีขึ้นมาแล้ว พอแม่พากลับมาส่งที่โรงพยาบาล แล้วแม่ก็กลับบ้านไปแล้ว หนูก็เห็นถุงน้ำร้านที่เพื่อนแฟนหนูเป็นผู้จัดการ หนูก็คิดในใจว่ามันต้องมีของหนูด้วย เพราะทุกครั้งหนูสั่งเครื่องดื่มคู่กันตลอด เพื่อนแฟนน่าจะมาเยี่ยม เลยแวะถือเครื่องดื่มเอามาให้ด้วย แล้วหนูก็หยิบแก้วที่อยู่ในถุงขึ้นมากิน แฟนหนูเขาเล่นไพ่กันอยู่ พอเขาหันมาเห็นว่าหนูกำลังจะกิน เขาก็บอกว่าแก้วที่หนูถืออยู่อ่ะคือของเขา แล้วตาหนูก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนนั้นมีเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว หนูก็เลยหันไปถามว่าแล้วของหนูอยู่ไหน ใจหนูแบบทำไมสั่งให้มัน ทำไมไม่มีของหนู แฟนหนูบอกว่าก็หนูออกไปกินข้าวกับแม่ข้างนอกไง เลยไม่ได้ถาม พอคิดว่าแม่พากินแล้ว จังหวะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูไม่พอใจอีผู้หญิงคนนี้ แล้วยังต้องมาเห็นว่าสั่งเครื่องดื่มให้มัน แต่ไม่มีของ ทั้งๆที่ปกติมันควรจะเป็นของหนูอะในใจตอนนั้นคือ ถ้ามึงจะพยายามขนาดเนี้ย มึงเอาแฟนไปเลยก็ได้นะ หนูยืนโกรธตัวสั่นน้ำตาคลอ แล้วถามแฟนย้ำๆว่าทำไมถึงไม่มีของหนู ทำไมถึงไม่ถามหนูเลย ทำไมถึงมีของคนอื่น แล้วของหนูล่ะ มองย้อนกลับไป คือมันเป็นเหตุผลที่งี่เง่ามาก ถ้าใครเคยเจอหรืออยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับหนูอะจะเข้าใจ พอหนูน้ำตาคลอมากๆใกล้จะไหล หนูก็รีบเดินออกไป ร้องไห้ เดินหายไปในโรงพยาบาล ขออนุญาตแทรกโฆษณานิดนึงนะคะนิดเดียวจริงๆ เสื้อสวยๆที่หนูใส่อยู่นี้มาจากแบรนด์ Meet Me ค่ะ และลายนี้เป็นลายที่ขายดีอันดับสองของที่ร้านเลย เนื้อผ้านุ่มมาก ใส่สบายจริง เหมือนของแพงแต่ราคาประหยัด แล้วมีแต่ลายสวยๆให้เลือก ดีไซน์มาแบบแขนตัด crop เอว คือใส่ยังไงก็สวย วงการ Meet Me เข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ ถ้าชอบใส่เสื้อเกรดดีๆ แบบหนู ช่วยกดซื้อในตะกร้าหนูหน่อยนะคะ หนูกำลังหาเงินซื้อเสื้อตัวใหม่ถ่ายคลิป เห็นไหมคะ หนูใส่แต่เสื้อตัวเดิมๆซ้ำๆแบบแฟนโทรมา หนูก็ไม่รับ หนูกดลิฟต์ลงมาชั้นล่างสุด มาแอบร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ สงบ สติ อารมณ์ หนูก็บอกกับตัวเองแค่ว่าไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดไปเอง จริงๆมันไม่มีอะไร มันเป็นแค่เรื่องไร้สาระ มันเป็นแค่อารมณ์เฉยๆ เดี๋ยวความรู้สึกนี้มันก็หายไป กลับไปร่าเริงสดใสนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พอหนูร้องไห้จนปลอบตัวเองดีขึ้นแล้ว สักพักหนูก็ตอบกับแฟนไปว่าเดี๋ยวหนูขึ้นไป หนูเดินจะไปขึ้นลิฟต์กำลังจะกดลิฟต์ แฟนหนูเดินออกจากลิฟต์สวนลงมาพอดี เหมือนเขากังวล แล้วก็พยายามตามหาหนู เพราะหนูไม่รับสายเลย หนูก็ยิ้ม แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาตามหา โทรไปก็ไม่รับ ถ้าเป็นอะไรไป เขาจะทำยังไง แล้วตอนเนี้ยเขาป่วยอยู่ เขาจะเอาอะไรมาดูแลหนูได้ หนูก็ฟังหูทวนลมไป แล้วก็ส่ายหัว ในใจหนูก็ยังโกรธอยู่ แต่ก็อยากให้มันจบๆไป เพราะปัญหามันเกิดจากอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกหนูเอง พอพวกหนูพากันกลับมาที่ห้อง พ่อก็รีบพาหนูกลับบ้าน เพราะเขารู้แล้วว่าหนูทะเลาะกัน รู้ว่าหนูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว แต่แฟนบอกให้หนูอยู่ต่อ อยู่เฝ้าเขาทั้งคืนเถอะวันเนี้ย แต่หนูอยู่ไม่ไหวแล้ว หนูเลือกที่จะกลับบ้าน พอหนูถึงบ้าน แม่ที่ไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไร หรือหนูร้องไห้ เพราะว่าแม่กลับบ้านมาก่อนนานแล้ว หนูก็คุยกับแม่ หนูบอกแม่ว่าหนูไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเลย เขาดูไม่ค่อยปกติ ดูไม่ให้เกียรติหนู แล้วก็ไม่มีเส้นแบ่งกั้นระหว่างตัวเองกับแฟนคนอื่นเลยก็ยังทักมาคุยกับแฟนหนูอยู่นะ แก้ผ้าต่อหน้าก็ไม่เอา แม่บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกที่ลูกชายเขาเล่นไพ่ก็เพราะว่าเขาแค่เบื่อ ลูกเขาเป็นคนที่นอกจากหนูแล้ว ต่อให้ผู้หญิงคนอื่นมาแก้ผ้าต่อหน้าก็ไม่เอา แม่พยายามหาผู้หญิงให้เขามาเยอะมาก หามา เจ็ดแปด ปีแล้ว ทั้งลูกสาวเพื่อนแม่ คนรู้จักสวยกว่าหนู รวยกว่าหนู เพื่อนเพื่อนเขาญาติญาติก็หาผู้หญิงให้ตั้งเยอะ เขายังไม่สนใจสักคนเลยสบายใจเถอะ ได้คุยกับแม่แล้วหนูก็สบายใจขึ้นหน่อยนึง ดึงความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมา ตกดึกมาคืนนั้น หนูก็ทะเลาะกับลุงยาวมาก พิมพ์วีแชทกันตั้งแต่ตีหนึ่งยันตีสาม หนูก็พิมพ์ประมาณว่าหนูไม่พอใจผู้หญิงคนนั้นยังไงบ้าง หนูไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมสั่งน้ำให้คนอื่นแต่ลืมหนู ทำไมถึงคิดถึงคนอื่นมากกว่าหนูอะ ลุงบอกว่าเพื่อนเขาโทรมาถามว่าอยากดื่มอะไรไหม เขาจะมาเยี่ยม เขาจะถือเข้าไปให้ แฟนหนูก็ตอบว่าเอากาแฟเหมือนเดิม แล้วเพื่อนเขาก็ถามว่ามีใครอยากดื่มอะไรอีกไหม ณ ตอนนั้นเล่นไพ่อยู่ ลุงก็เลยถามคนที่อยู่ตรงหน้าว่ามีใครอยากดื่มอะไรไหม เขาไม่ทันได้คิดอะไร เพราะเล่นไพ่อยู่ แล้วหนูก็ออกไปกินข้าวกับแม่แล้วไง จนลุงบอกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจะไม่ตอบอะไรอีกแล้วนะ เพราะเราคุยกันแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆวนอยู่มาสามชั่วโมงแหละ เพราะหนูไม่ฟังเหตุผลเขา หนูใช้แต่อารมณ์ตัวเอง แล้วหนูก็หยุด จนหกโมงเช้าพ่อก็มาเคาะประตูถามว่าจะไปเยี่ยมลุงไหม ถ้าเป็นหนูคนเก่าหนูไม่ไปแน่ๆ แต่หนูเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วหนูจะไม่เป็นคนที่เอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป แฟนหนูเป็นผู้ใหญ่ หนูก็ต้องโตขึ้น หนูก็ซื้ออาหารเช้า กินข้าวเช้ากับแฟนด้วยกันปกติ แต่ไม่มองหน้ากัน ไม่พูดกันเยอะ บรรยากาศแบบทุกคนรู้ว่าหนูทะเลาะกัน หนูกับลุงทั้งคู่แทบจะไม่ได้นอนเลย เพราะทะเลาะกันจนถึงตีสาม แล้วต้องตื่นหกโมงเช้ามาเยี่ยม ตาเป็นหมีแพนด้าด้วยกันทั้งคู่ พอกินข้าวเช้าเสร็จ หนูก็หลับบนเตียงคนไข้แทนลุงเลย หลังจากทุกคนในห้องพอจะรู้ว่าหนูทะเลาะกัน ผู้หญิงคนนั้นก็สงบขึ้นเยอะ ไม่ยุ่ง ไม่สุงสิง ไม่วุ่นวาย แต่พอหายจนออกมาจากโรงพยาบาลกันแล้ว ก็ยังทักมาคุยกับแฟนหนูอยู่นะ แต่ทุกครั้งที่คุยหรืออัดเสียงส่งมา แฟนจะเปิดเสียงหรือตอบแชทให้หนูเห็นด้วยตลอด ทุกคนคงมีคำถามว่า แล้วทำไมลุงต้องให้ WeChat อีนี่ด้วย คือเขาเล่นไพ่กัน มีได้มีเสียก็ต้องโอนเงินให้กันผ่าน WeChat หนูไม่พอใจเหมือนกันค่ะ แต่สิทธิ์ของเขาชีวิตเขา หนูเห็นแล้วก็รำคาญใจ แต่ก็รู้ว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้ก็จบไป แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วสุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ หนูให้บทเรียนกับตัวเองว่ามันคือความอิจฉาค่ะ หนูอิจฉาเขามากๆ ที่เขาตัวเล็กกว่า สูงกว่า หน้าตาน่ารัก หนูอิจฉาเขามากๆ ที่อายุน้อยกว่า แต่เขามีธุรกิจ มีรายได้ มีความสามารถหาเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถได้แล้ว หนูอิจฉาเขามากๆ ที่เกิดมาเป็นผู้หญิงจีน พูดภาษาจีนหมิ่นหนานได้ คุยกับแฟนหนูได้รู้เรื่องทุกคำ หนูอิจฉาจนเอามันมาด้อยค่าตัวหนูเอง จนเผลอเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง จนเกิดความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากๆ ทำไมหนูไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย ทำไมหนูถึงมีดีแค่นี้ แต่หนูจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้ได้อะไรล่ะ สุดท้ายหนูไม่ได้อะไรเลย นอกจากการด้อยค่าตัวเอง คือหนูคิดว่าทุกครั้งที่เราอิจฉาคนอื่น จริงๆแล้วบนโลกนี้ไม่มีใครมีชีวิตที่ perfect หรือไม่มีปัญหาในชีวิตหรอก ไม่มี ถ้าอิจฉาใครลองจินตนาการตอนมันชิบหายดู ใช่ เขามีธุรกิจ แต่ทุกธุรกิจมันต้องมีต้นทุน แล้วถ้าเขาเจ๊งล่ะ ใช่ เขามีรถยนต์ แต่รถเขายังผ่อนอยู่เลย ถ้าผ่อนไม่ไหวล่ะ หรือถ้าเขาไปทำให้ใครหมั่นไส้ เขาได้คู่แข่งที่แบบเอาเป็นเอาตายล่ะ ลองจินตนาการภาพปัญหาชีวิตของคนที่เราอิจฉาดูสิ มันจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าชีวิตจริงมันไม่มีอะไรสวยงามขนาดนั้นหรอก ทุกคนมีค่ามากพอในแบบของตัวเอง จนเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วหนูก็จะไม่รู้สึกอิจฉาใครอีกเลย เพราะมันไม่ได้ประโยชน์ แถมยังแย่กว่าเดิม เพราะเอามาด้อยคุณค่าตัวเองอีก